มาเดี๋ยวไปแก้กันก่อนนะครับ ถามตรงนี้ครับหูกระเช้าหมุนไม่ออกนะครับ หัวนอกครับ หัวในอุปกรณ์ครบ ถ้วยห่อ แป้นบิดครับ สูบสภาพยังดีนะครับ เกต ถาดยึดกระเช้า กระเช้า นมหนูประแจเลื่อนอย่างเดียวเลยครับ แกนแป้นบิด ง้างครับ อ้าว เรา ชุดหลักบน หลักล่างนะครับ ลิ้นลมใหม่ครับ มาหมดแล้วครับ ล้างถังครับ ทิ้งไว้สักคืนครับ หลังแช่ไปคืนนะครับ ก็มีเศษตะกอนบ้าง ใส่แล้ว พอได้ครับ โอเค ได้แล้ว ชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็ล้างให้สะอาดครับ หลักล่างนะครับ รั่วนะครับ ได้ศูนย์แล้วนะครับ เซฟด้านบนเลยครับ เอากันคลายออกกันนะครับ เรียบร้อยครับ หยุดสนิม รอบเดียวพอครับ มืดมิด ชัดเจน เกตเปลี่ยนยางใหม่ครับ รอเทส เทปพันเกลียวนะครับดวงนี้ตามอะไหล่นะครับ ครับอัดประเก็นใหม่ครับ ตอกอัดให้แน่นเลยครับ ประกอบเลยครับ พร้อมใช้งานครับ ลิ้นลมกดให้บ่าอยู่กลางครับ พร้อมใช้ครับเดี๋ยวไปต่อครับใส่ลิ้นลมเลย ปักหลักเลยครับ แกนส่งเข็มครับ แกนแป้นบิดครับ อัดหกเหลี่ยมครับ เข็ม หลักบนครับ ใส่นมเช็คเลยครับ เข็มขึ้นนะ นวดหนังสูบให้นิ่มนะครับ ปั๊มลมแน่นๆเลยครับ จุ่ม นิ่งดีครับไปต่อครับ วางกระเช้าเลยครับ ขาดยึดกระเช้า ถ้วยห่อวางเลยครับวางโป๊ะเลยครับหัวในพร้อมไส้แสงครับ วางหัวนอกเลยครับ เซฟ ทำระบบด้วยแอลกอฮอล์ครับเติมในถ้วยครับ จุดเลย ระบบพร้อมปั๊มลมเลยครับ มาดูอาการนี้กันหน่อยครับไฟลุกนะครับบ่านมหนูครับไม่เรียบนะครับจุดไฟก็กระพริบครับ บ่าเขาไม่เรียบครับเดี๋ยวเราไปแต่งครับเดี๋ยวไปแก้กัน ทิชชู่ครับ ตรงนี้ครับ หมุนด้วยนะครับ ได้แล้วครับ ใส่เข็มเลยครับ ปั๊มเช็คกันเลยครับ ไม่รั่วแล้วนะครับ น้ำมันซึมครับรั่วของแท้ ปะรั่วกันดีกว่า แต่น้ำยาประสานนะครับ วางตะกั่วเลยครับ เติมตะกั่วครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเทสกันครับ
藤沢、藤沢、聞いてください。
ฟื้นแล้วนะครับ 4:50 น.ครับผม แสงได้อยู่นะครับ สวยงามอยู่ครับ ชื่นใจ